สวัสดีครับพบกับลุงเสกอีกแล้วเช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งไอ้เจ้าแอปนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วแอปตัวนี้ก็คือว่า แอปตัวนี้เขาเรียกว่าจำลอง Android บน PC เนาะแต่ว่าแอปตัวนี้เข้ามาบน OBS ก็จริงแต่ว่าตัวเกมมันไม่มาด้วยเนาะเดี๋ยวยังไงผมขอติดตั้งนะครับ ขอติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกก็ติดตั้งเสร็จไปแล้วอันนี้ขั้นตอนที่2เขากำลังแยกไฟล์นะครับยังไงก็ รอสักครู่นะผมขอจะตัดไป ที่หน้ามันเสร็จแล้วก็แล้วกันดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้วเนาะมันใช้เวลานานมากนะครับถ้าผม ปล่อยให้มันไปยาวๆเรื่อยๆนี่ก็โอ้โหนานมากกลัวแบบบางคนก็จะรำคาญเราเนาะก็ อาจมีข้ามช็อตบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลัง 99% นะครับเนี่ยเห็นไหมครับกำลัง 99% นี่ก็กินเวลาไปเกือบนาทีแล้วนะครับ ก็ใจเย็นๆเนาะวัยรุ่นนะครับเรา ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนที่2ในการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ที่เขากำลังแยกไฟล์ดำเนินการให้เสร็จสิ้นอยู่เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ก็ให้ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับใครที่ใช้Windows 10 ก็ปิดแอนตี้ไวรัสเนาะอย่าง Windows 7 เนี่ยก็ ลุงเสกไม่เคยปิดหรอกมันไม่ได้โหลดเข้ามานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วโปรแกรมเราก็พร้อมที่จะ อันเนี้ยลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอลงชื่อเข้าใช้งานแป๊บหนึ่งนะครับ เนาะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆก็ล็อกอินด้วยอีเมลที่เรา สมัครไว้กับมือถือหรืออะไรกันแล้วแต่เนาะก่อนอื่นผมขออนุญาตใส่ หลังจากที่เรา ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับบน Play Store นะครับ ก็ จะเห็นหน้าปกติอย่างนี้เนาะหลายๆคนบอกเอ้ามันก็เข้ามาหน้านี้ปกติไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับพอเราเข้ามาที่ Play Store เนี่ยนะครับเห็นไหม ตัวโปรแกรมเนี่ยที่ OBS เนี่ยมันก็ไม่เข้ามาด้วยนะครับมันจะเห็นอยู่หน้าหลักเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ Play Store ที่อยู่ซ้ายมือบนโปรแกรมจำลอง Android เนี่ยนะครับมันเข้าใช้งานแต่ว่าขวามือ OBS เนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะครับทำยังไงนะครับเราทีนี้เรามาดูที่ตัวเกมนะครับเราเข้าเกมเนี่ยนะครับ OBS ก็ไม่เอาเกมเข้ามาด้วยเนาะมันไม่ได้เกิดจาก OBS นะครับมันเกิดจากไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยหน้าหลักโปรแกรมจำลอง Android เนี่ยบน PC นะครับทำยังไงนะครับ มาตรงนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีตัวอัดหน้าจอด้วยเนาะ นะครับเรามาตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงเนี้ย ตรงเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ย ไอ้รูป กลมๆตรงเนี้ยไข่ปลาตรงเนี้ยนะครับมาตรงนี้ เห็นไหม พอเข้ามาปุ๊บเขาจะบอกว่าให้เราดาวน์โหลดนะถ้าใครไม่อยากเอา ตัวเกมเนี่ยเข้าบนโปรแกรม OBS เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดาวน์โหลดทีหลังทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะทำไมตัวเกมเนี่ยไม่เข้าบน โปรแกรม OBS นะครับ อยู่แต่หน้าหลักไอ้บนโปรแกรมจำลอง Android เนี่ยนะครับมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ให้ดูช้าๆนะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับมาที่โปรแกรม มาที่โปรแกรมนะครับ ใครที่มันมีตรงนี้ติ๊กไว้แล้วไม่ต้องไปติ๊กมันออกนะครับเพราะว่าคอมลุงเสกเนี่ยนะครับเป็นคอมโรงงานนะครับนี่ให้ดูสเปคคอมก่อนนะครับนี่ นะครับให้ดูก่อนเนาะเป็นสเปคคอมแบบนี้นะครับ ของใครที่มันติ๊กไว้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปเอาออกนะไอ้ตรง GPU นะครับเรามาติ๊กแค่ตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ตัวเดียว แล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับมาปรับตรงนี้ตามตรงนี้ประสิทธิภาพหรือไม่ต้องปรับก็ได้ใครจะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้เนาะแต่ผมจะปรับให้มันสูงสุดนะครับกำหนดเองนี่นะครับของผมมันได้แค่นี้แล้วก็ ผมจะเลือกให้มันอยู่ระดับ30เนาะ frame rate นะครับ ใครจะเอา60ก็แล้วแต่ก็ได้นะครับ นี่นะครับเท่านี้เท่านี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดู ปึ๊บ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 นะครับ นะครับ ขอย้ำว่าไอ้ตรง GPU ของใครที่มันติ๊กสีแดงไว้แล้วไม่ต้องไปติ๊กมันออกนะครับ ก็กดบันทึกเขาก็จะ reset นะครับ reset รอสักครู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับทีนี้เราก็มา ผมก็จะนะครับ ว่าหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วตัวเกมจะเข้ามาด้วยหรือเปล่าเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ตัวอัดหน้าจอยังว่านะครับเมื่อกี้เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดตัวอัดหน้าจอของมันมันก็อัดหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ถามว่าเรื่องเสียงจะเข้าด้วยไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ นี่นะครับรอสักครู่เนาะก็เขากำลังทำการเริ่มต้น restart หลายๆอย่างนะครับ เนาะ มาดูนะครับว่า หลังจากที่เรา restart อะไรเรียบร้อยเมื่อกี้แล้วครับเราจะมาดูว่าตัวเกมเข้าบนโปรแกรม OBS หรือเปล่านะครับ1 2 3นะครับเห็นไหมครับมาแล้วนี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ stream เกมที่เราชอบเข้าไปบนแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Twitter อะไรก็แล้วแต่เนาะอันนี้ลุงเสก เล่นเกมไม่ค่อยเป็นนะครับก็เลยเอามาบอกแค่ประมาณนี้นะส่วนการอัดหน้าจอนะครับ มานี่เลยนะครับ นี่ปึ๊บนะครับดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่ นะครับใจเย็นๆเราสามารถอัดหน้าจอได้เลยแต่ว่าไอ้เรื่องเสียงเนี่ยจะเข้าด้วยไม่ได้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะ รู้แต่ว่าอัดหน้าจอก็คืออัดหน้าจอเนาะ นะครับทีนี้เราจะไปอัดหน้าจอกันนะครับโจะนะครับนี่ อันนี้ผมก็จะใช้ข้อมูลปัจจุบันเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ อัดแล้วนี่นะครับ นี่ หยุดนะครับทีนี้เราไปดูว่าเราอัดหน้าจอแล้ว นี่นะครับมาที่ไฟล์ตรงนี้นี่นะครับเปิดโฟลเดอร์นะครับเห็นไหมครับเนี่ยโฟลเดอร์ของเราเนี่ยโฟลเดอร์ที่เราอัดเนาะถามว่าเอ้าถ้าเราไม่เปิดแล้วโฟลเดอร์ วิดีโออัดหน้าจอของเรามันจะอยู่ตรงไหนมาตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันจะเห็นตรงนี้ให้เราเองเลยนะครับเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้แอป Play เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เท่านี้เองนะครับเราก็เล่นดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ที่เราอัดหน้าจอมาเมื่อกี้ประมาณนี้เนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีอันไหนที่ลุงเสกจะมาทำให้ดูก็รอติดตามอีกนะครับก็มีแอปอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนคล้ายๆกันนะครับ เกมไม่ออกหน้าจอบันทึกหน้าจอไม่ได้นะครับประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดกำลังใจนิดนึงนะครับคลิปนี้ลุงเสกขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบ